เอ้ย ของเล่นมิกกี้ โอ้ย จะยอมเธอทุกอย่าง ดูสิ
แม่ขาไอ้ที่ตั้งก็มีอยู่
ไม่เป็นไร อ่า อ่ะ มาประกอบกันของเล่นใหม่ น่าสงสารเราไม่มีคนช่วยก็ต้องทำเอาเองใช่ไหม
ใช่ค่ะ โอ้โห
เลย ใช้วิธีพลังภายใน
หนูก็มีพลัง
ได้ไหมได้ไหมเออเราต้องแข็งแกร่งแข็งแรงเพราะเราไม่มีคนอื่น
หนูมีพลังมากกว่าคนอื่นอีก
เราไม่มีผู้ช่วย
แม่หนูวิ่งเร็วกว่าคนอื่นอีก
ค่ะแล้วไหนอันนี้อันนี้ต่อนะ อันนี้ป่ะ
เดี๋ยวหนูจะเอาอันนี้ออกมา
นี่เรามาทำของเล่นให้เด็กกันนะคะ
ว้า ว
พอดีได้มาจาก
ชิงช้าชนะ
เดี๋ยวมารอดูกัน มาดูกันว่าเป็นยังไง
วิ่งตาม
ได้ กว่าจะใส่ได้ แล้วอะไรด้วย ต่อด้วยอะไร
ต่อด้วย
ต่อด้วยอันนี้เหรอ อันนี้ไหม
หนูเก็บมันนี่ก่อน เดี๋ยวมันนี่หายหมด
อืม นาฬิกาอยู่ไหนนาฬิกา
แม่ขานาฬิกาเขาคือสติกเกอร์ค่ะ หัวใจสุข
ใส่ถูกไหมคะเนี่ย ใส่ถูกไหม เดี๋ยวมารอดูกันนะคะว่าตอนเสร็จ
เฮ้ย หนูใส่ถูกหนูใส่ถูก
เป็นยังไง ใส่ดูซิเอาทำ
ตรงนี้ มันคือตาทอด
จะตื่นเต้นสักหน่อย
ที่มีระบาดภาวะว่า
เอาทำเลยทำเลยทำยังไง
จะบอกว่าสิ่งภายในของกัน
นี่คือการประกอบเคาน์เตอร์แคชเชียร์
ของ
ได้มาเป็นของขวัญเด็ก
ของของ
ดีใจไหม happy ไหม
แฮปปี้
เป็นอันเสร็จนะคะโหกว่าจะทำได้
ใช้เวลางานนิดนึงนะคะทุกคน
กว่าจะลงตัวกว่าจะ เออทุกคน
อ่ะทุกคน
เอาแล้วต่อด้วยสติกเกอร์
ใช่ค่ะแต่เราต้องวาง
เอาแปะเลย
แต่หนูขอเก็บตังค์ให้หมดก่อน
คือน้ำนะคะ นี่คือขวดน้ำ
ใช่ค่ะ นี่
อืม
ตัง ตังเพียบเลย
อ่ะกดเลย ทำเลยจัดเลยติดสติกเกอร์ ต่อด้วยติดสติกเกอร์นี่ก็เป็นรูปเป็นร่างแล้ว
ใช่ค่ะ
นู่นนี่นี่ก็คือมีพวกขนมโดนัทพิซซ่าต่างๆนะคะ อุปกรณ์ในการขาย แล้วเดี๋ยวก็จะติดสติกเกอร์กัน
เออหนูปิด หนูปิดไม่ได้
ติดสติกเกอร์ก่อนสิคะ
ค่ะ
ทีวีมันก็สามวันดีทีวันไข้เนี่ยดูไม่ได้เลย น่าเบื่อ อะไรจะเสร็จหรือยัง
ยังค่ะ
ไหนอุปกรณ์ของเล่นตัวเองไหนดูไหน
นี่ค่ะ
ไหนสำเร็จไปสักเท่าไหร่แล้วกี่เปอร์เซ็นต์ละ
แปดเปอร์เซ็นต์
ไหนเจ้าของนั่งเรียบร้อยสิเจ้าของ
หรือเป็นแม่ค้าค่ะ
เออเป็นแม่ค้าเหรอ น้องมิกกี้
ค่ะ
ไหนดูกล้องสิคะ <laughs> เออลอกดีๆเราติดตรงไหนติดเลย
อืมสเวนเซน
ว้าว สวยจังเลย อ่า ไว้มาซื้อของมิกกี้นะคะ ไว้มาอุดหนุนร้านน้องมิกกี้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวน้องมิกกี้จะเปิดร้านขายโดนัทเหรอคะ ร้านกาแฟแคชเชียร์
ไม่ใช่ค่ะ
ไอ้โอเค
เป็นร้านเพชร
ร้านเพชร
เพชรอ่านเพชร
เพชรแอนเพชร ร้าน Western Style Shop โอเค บ๊ายบาย
แวะแวะมาอุดหนุนร้านมิกกี้ด้วยนะคะ
โอเคค่ะ
อยู่ใกล้ๆร้านเฟสมาร์ทค่ะ
โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ
บ๊ายบายค่ะ